แป๊บเดียวเขามาเป็นพัน
เนี่ยครับขับสามล้อนะครับขับสามล้อแต่มีมีดนะครับ
แต่เขาไม่อยากทำ เพราะกูบอกว่าเขาทำเมื่อกี้
พี่วางมือ
กูจัดให้แล้วนะเนี่ย
เพราะคนที่มีเรื่องอะคือ Grab car ไม่ใช่ Grab bike
เนี่ยแต่เราอ่ะชอบไปไล่มอไซค์นะตรงนั้นน่ะตรงแพลตินัมอ่ะชอบไปไล่แก๊ปนะวันก่อนเขาตามอยู่รู้เปล่า
พี่ฟังนะ มันมีทางออกสองช่องถูกต้องไหม
มันคนละอาชีพมันคนละนั่นกันอยู่
ยังไง
ผมบอกว่าพี่ถ้าพี่จะจอดพี่จอดตรงตีนสะพานไม่ใช่มาจอดตรงนี้
แล้ว เขาก็ทำมาหากิน
แล้วไปด่าเขาไอ้กงไอ้แก๊ปไปด่าเขาไปโวยวายใส่เขา
ใครไปด่าวะ พี่ไปเอาพยานมาผมยังไม่ด่าเลย
จริงว่าหรือไปเอาพยานมาจริงว่าจะจอดอยู่หน้าประตูอ่ะถ้าจริงกูตบหน้ามึงนะ
ผมไม่ได้ว่าเลยผมบอกให้พี่เขาก็เหยิบ
มึงพูดจาไม่ดีด้วย มึงอะชอบมีปัญหากับแก๊ปนะตรงนั้นมันก็จอดไม่ได้ด้วยถ้ามึงจะไล่แก๊ปอะมึงก็ไม่มีสิทธิ์จอดตรงนั้นน่ะ
บอกวันหลังนะไอ้ต้น มึงจำไว้นะ มึงจำกูไว้ น้องๆนี่กูสั่งลุยมึงได้เลยนะจะบอกให้ ไม่อยากจะทำมึงนะ
ชอบมีปัญหากับแก๊ปทำไมทำมาหาแดกดีๆมึงไม่ชอบเหรอ
ต่างคนต่างทำมาหากินพี่
พี่เดี๋ยวนะ พี่บอกว่าผมมีปัญหา Grab แต่ก่อนพี่ขับแท็กซี่พี่ก็ว่า Grab ไม่เหรอ พี่วาเซกับผมเนี่ย
แก๊ปอะไรกูเลิกขับแท็กซี่หลายปีแล้ว กูเลิกหลายปีแล้วไอ้ต้น
ถึง2 ปีเองพี่ปีเดียวเองมั้ง
แต่พูดอย่างงั้นมันก็มันอดีตอะแต่ปัจจุบันเนี่ยมึงก็ยังทำตัวเหี้ยอยู่เหมือนเดิมนะ ต่อไปเนี่ยถ้าแก๊ปไปจอดมึงก็ไม่มีสิทธิ์ไปไล่เขานะเพราะมึงก็ยังจอดขาวแดงอยู่เลย
ก็ไม่ได้ไปไล่เขานี่พี่
มึงขึ้นเสียงกับเขาด้วยมึงจะให้กูพามาไม่ที่เขาจอดอยู่ตรงสะพานน่ะเขายังอยู่เลยจะเอาไหม หาตัง
ยามเขาบอกว่าไม่จอดอย่างเงี้ยไม่จอดไม่ได้ผมก็บอกพี่ช่วยขยับหน่อยแค่นั้นเอง
ขยับเพื่ออะไรเพื่อมึงจะจอดใช่ไหม แล้วสามล้อ
ผมไม่ได้ผมจอดพี่รถเขาจะออกวันนั้นน่ะพี่ไปถามยามดิ
ยามก็ไปถามมาแล้วด้วยยามบอกว่ามึงไล่มึงตะโกนด้วยยามที่อยู่หน้าตรงสะพานน่ะ
อารมณ์กูคนผิดอีก
วันหลังอ่ะอย่าทำตัวมีปัญหา
ต่างคนต่างทำมาหากินพี่
ต่างคนต่างทำมาหากินมึงไม่ชอบใช่ไหม
หากินมันคนละอาชีพกัน
พี่ก็ขี่ไปเขาก็ขี่เขาก็ทำมาหากินเหมือนกัน
ต่างคนต่างทำมาหากินไม่ชอบชอบมีปัญหามึงอ่ะ แต่มึงหาแดกไม่ได้แล้วมึงรู้เปล่ามึงทำตัวแบบเนี้ย มึงจะหาแดกที่ไหนไม่ได้แล้วไงรู้เปล่า เวลาแก๊ปอยู่น้อยๆนี่มึงชอบมีปัญหาเลยชอบโวยวาย
มีอะไรมันก็ต้องนั่นกันอารมณ์อร่วยกันนิดๆหน่อยๆ อย่าไปออกลูกนักเลงมันมาก
ระวังพี่ระวังมือระวังมือ
มันไม่ใช่ตัวใครหรอกบอกให้
ก็เห็นตำรวจบอกว่าประกันตัวยังไม่ประกันเลยนะ
น้องๆเขาห้าวกันทุกคนเนี่ย
อ๋อไงเศร้าเหรอ
เดี๋ยวเขาจัดให้มึงแล้วก็จะบอกมึงให้
พี่สวัสดี
วันหลังมึงทำตัวให้ดีกว่านี้
เช้าไม่ได้ไป
ไม่อะก็ตอนแรกเขาบอกว่าเขายังไม่ได้ก็นี่นะครับพี่น้องเรา
ทีหลังแป๊บเดียวมามึงทำนะจะบอกให้
พี่น้องแก๊ปทุกคนนะครับก็เห็นบอกว่าเขาได้ชดเชยค่าเสียหายให้แก๊ปแล้ว
วันหลังทำอะไรมึงรู้ด้วยว่า มันคนละอาชีพกันแล้ว
หน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับแต่เราไม่ได้มีปัญหากันนะครับเราแค่เรามาคุยเราไม่ใช้กำลังนะครับเราแค่มาคุยด้วยเหตุเราแค่มาคุยด้วยมาถามว่ามันเรื่องจริงไหมเราไม่ใช้กำลังอยู่แล้วพี่
เหี้ยไม่เห็นเก่าเหมือนตอนนั้นเลยวะ
ขอโทษนะครับพี่ขอโทษครับ
โอเคที่ จะให้จบ
พี่รู้บอกนะที่ผมโดนไล่ให้มันหาผมเจออะไรเนี่ยผมพูดแค่เนี้ย
และ
ผมมีเรื่อง Grab Car แต่ Grab Bike ออกมาออกตัวผมว่าพี่มันไม่ถูกต้อง ซึ่งมันทำให้ผมมาโดนล็อกล้อวันนั้นน่ะณวันนั้นผมเป็นคนโดนล็อกล้อ
ไม่เกี่ยวหรอกพี่เรื่องของแก๊ปไหนมันแก๊ปเหมือนกันไม่ใช่หรอ
ใครทำล็อกล้อ ใครทำล็อกล้อ
Grab Car แต่เนี้ยวันที่ว่ามีเรื่องห้องสามอ่ะที่ว่าพวกมาออกคลิป
ไม่เกี่ยวหรอก ไม่ใช่แล้วพี่พูดว่าไงแก๊ปออกตัวใครออกตัวพี่พูดทำไมผมถามพี่เลย
ที่ไหน
แต่จริงอ่ะเขาช่วยกัน
พี่ฟังนะในคลิปอ่ะใช่แต่ผมถามว่า Grab Car เนี่ยผมพูดถึงว่า Grab Car ใครจะออกตัว
ไม่เกี่ยวหรอกพี่พูดคำว่าพี่
มึงอะตะโกนบอกเลยว่าบริษัทแก๊ปใครออกตัวไหมมึงจะดูคลิปไหม
ไม่ได้ พี่สดจริงเหรอ
กูอะ
ใครเอาแก๊ปออกตัวไหม
น้องๆไม่ต้องออกตัวกูออกตัวได้
ไม่ใช่พี่สดจริงเหรอ
ผมไม่เก่าแล้วพี่ผม
สดจริงเปล่า
ตอนนี้ผมทำอะไรไม่ได้ผมมีคดีเยอะ
โอเค
โหนี่ขนาดมึงมีคดีเยอะมึงยังทำตัวเหี้ยอย่างนี้มึงแทนที่มึงทำมา
แม่ผมเข้าโรงพยาบาล
นี่
หากินมึงจะทำตัวดีๆ
มึงสดมึงบอกกูเลยนะสะกิดมาเลยเห็นหน้าได้หมดอ่ะ กูให้ได้หมดแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยเขาก็เรียนคุกกันทั้งนั้นแหละมึงระวังตัวให้ดี
ของแค่ฮะ
ต่อไปนี้เนี่ย ต่อไปนี้นะอย่าให้ได้ยินข่าวว่ามึงไล่แก๊ปแถวนี้นะเพราะมึงอ่ะก็ทำมาหากินตรงนี้ต่างคนต่างทำมาหากินไป
กูได้
มึงอย่าไปไล่แก๊ปอีกเข้าใจไหมอย่าไปหาเรื่องกันพูดจาขอดีๆเขาก็ยอมแก๊ปไม่มีใครอยากมีปัญหาทุกคนเขาหาเช้ากินค่ำหมดไม่มีใครอยากมีปัญหาหรอก
ไม่ พี่พูดเนี่ยพี่พูดดีๆกับเขาเนี่ยพี่ครับ
พูดดีๆเขาก็ยอมแก๊ปเขาก็
ขยับให้ผมหน่อยแค่เนี้ย
ขับแก๊ปแล้วก็เป็นตำรวจ
เดี๋ยวเขาก็ขยับให้
เขาก็ขยับให้
แต่เขาก็ทำมาหากินเขาไม่คอร์รัปชัน
ใช่อย่า
เนี่ยมึงรู้ไหมว่าเขาเป็นมึงอย่าไปด่าเขา
ไปด่าเขาอย่าไปตะคอกเขาพูดกับเขาดีๆเขาก็ยอม
แล้วมึงถ้ามึงเจอคนจริงนะมึงจะโดน
มึงอยู่ในแก๊ปอะมึงอยู่ในเฟซอะมึงบอกว่ามึงแก๊ปมันมีปัญหาเหรอ
ใจเย็นไม่มีอะไรเขาพูดกันแล้วครับ
ถามว่าใครมีปัญหาแก๊ปมีปัญหาอะไร
ผมพูดถึง Grab Car
แต่ Grab car ไม่รู้ไม่เกี่ยวกูก็ Grab car
ใจเย็นใจเย็น
ทำไมมีปัญหาอะไร
ไม่มีอะไรพี่
ไม่มี
ใจเย็นพี่
เขา Grab car นี่นะกูจะบอกให้รู้เขาวิ่งกันทุกอาชีพนะมึง
อะไรเนาะ
เนี่ยมึงทำมาหากินเนี่ยมึงยังแต่งตัวไม่ถูกระเบียบเลยเนี่ยมึงเที่ยวไป
อย่าโชว์ตัวให้มาก
พี่ผมออกมาผมมาเอาข้าวพี่
หาเรื่องเขาไปทั่ว
ไม่ได้ผมถามพี่อย่างไรพี่ขับสามล้อพี่พกมีดทำไมด้วย
ไหนอันนี้ไม่ใช่ของผมเขาฝากไว้พี่
ไม่ใช่นี่มันรถพี่ขับประจำผมเห็นอยู่
ขับประจำเนี่ยป้ายทะเบียนเนี่ยป้ายทะเบียนเนี่ยเขาฝากไว้ชื่อว่า
แต่อันนี้เขาฝากไว้ตั้งนานแล้วเด็กปั๊ม
นี่เดี๋ยวแจ้งตำรวจเนี่ยมึงเชื่อไหมเนี่ยเดี๋ยวกูแจ้งตำรวจมาจับมึงเลยเนี่ย
แต่พี่ขี่สามล้อเนี่ยพี่ก็ไม่น่ามาพกน้ำมีดน่ะ
เข้าใจครับ
เนี่ยเดี๋ยวกูแจ้งตำรวจมาจับ
ตอนนี้ทำไมมึงไม่เก่งอ่ะ
นี่เดี๋ยวกูแจ้งตำรวจมาจับมึงเลยเนี่ยขับรถสาธารณะพกมีดเดี๋ยวมึงเอาไหมข้อหานี่1,000มึงเอาไหมมีตังค์จ่ายไหม
ไม่ตอนนั้นกูเห็นมึงเก่งยังอยู่ในเฟซอ่ะตอนนี้มึงไม่เก่งอ่ะมึงเก่งดิ
ตอนนี้มันเก่งไม่ได้อะพี่
เอาไหม
ไม่มึงเพราะอะไรนะมึงความรู้สึกของมึงตอนนั้นกูถามมึงดิมึงเป็นไร
ผมตอนนี้แม่ง พี่ผมโดนเบียดจนล็อกล้อพี่ความรู้สึกพี่
เปลี่ยนรถล้อแล้วมึงไปถีบเขาในรถอ่ะทำไง
ผมไม่ได้ถีบตามคลิปเนี่ยผมแค่เอาขาสะกิดเขาเพราะเขาอะทับขาผมอยู่
โอ
ไอ้
แต่
้
เหี้ย
คือผมไม่วอรี่ตรงนั้นอ่ะไม่เป็นไร
พอกูไม่พูดกูไม่ฟังมึงหรอกไอ้สัตว์ไม่ฟัง
เห็นไหมล่ะ
นี่ดีกว่าแจ้งตำรวจมาดีกว่าวะเนี่ยว่ามึงขับรถสาธารณะมึงพกมีดเดี๋ยวพกอาวุธแจ้งตำรวจมาเด้สน.ลุมพินี
มันเนี้ยพี่ผมบอกเลยว่าเป็นของในปั๊มเดี๋ยวผมเรียกมายันก็ได้
ไม่มีใครเขาเชื่อมึงหรอกถ้าเกิดยาอยู่บนรถมึงเนี่ย
ของมันอยู่บนรถพี่อ่ะ
ของอยู่บนรถมึงมึงต้องรับผิดชอบ
ตำรวจมันไม่ฟังอยู่แล้ว
เฮ้ยเรียกตำรวจสน.ลุมพินีมาดิบอกว่าเนี่ยขับรถสาธารณะแต่งกายไม่สุภาพด้วยพกอาวุธด้วย มึงจะไปอ้างใครได้วะ
ไม่เป็นไร
ว่าไม่ใช่ของมึงอ่ะ
ก็ปรับไปผมตามนั้นแหละพี่ผมยอม เพราะผมสู้ไม่ได้อะ
มึงสู้ไม่ได้มึงอยู่คนเดียวไงถ้ามึงอยู่กับพวกเยอะๆมึงก็เก๋าไง
ไอ้ ฝั่งนี้ปทุมวัน
ฝั่งนี้ลุมพินีใช่เหรอ
ปทุมวันผมดูเดี๋ยวเข้ามาเขาเข้ามาโทรมาแล้ว
ได้เรียกมาดิเรียกตำรวจมาเลยพี่เรียกได้ไหม
อะไรเรื่องพลากรมาอยู่
โอเคมึงขับรถสาธารณะแต่งกายไม่เรียบร้อยมึงพกอาวุธด้วย
หัดมือไม้อ่อนด้วยวันหลังอ่ะ
เดี๋ยวเล่นมึงก่อนเลยเดี๋ยวขับรถพกมีดเนี่ยให้ตำรวจมาจับมึงเลย มึงโทรมายืนยันเด็กปั๊มอ่ะที่บอกว่ามีดมึงโทรมายืนยัน
นี่
มึงโทรมา
โทรศัพท์ผมไม่มีตังค์พี่โทรให้หน่อยเลยอ่ะ
เลย ไม่เรียกเด็กให้มันโดนบ้างไอ้สาวพวกมึงยังโดนกันเลย เรียกตำรวจมาจับเด็กยัดแม่แต่งกายไม่สุภาพขับรถสาธารณะยัดแม่มึงพกมีดด้วยมึงบ้าวะไอ้สัตว์มึงพกมีดมาเนี่ยเดี๋ยวเผื่อวันไหนแม่งมีปัญหากับแก๊ปโดมีดเนี่ยหัวตัดอยู่ใต้บ่อ
โอ้ทำกันทำไมคนต่างทำมาหากินกัน แล้วก็รับไปดิ บอกกันดีๆพี่ครับหน้าวินผมพี่กดรับไปไกลหน่อยเขาก็ไป
มันด่าเขาพี่มันตัวคนเดียวมันด่าคราวที่แล้วมันกระทืบเขามันต่อยมันตบเขาด้วยที่เอสพนาดอ่ะ
ด่าเหรอ พูดกันดีๆก็ได้คนเราคนกินข้าวเหมือนกัน เขาก็เข้าใจเราอยู่
ไม่ต้องมา เคลียร์กับมันนี่แหละ ไอ้ต้นเนี่ย ไอ้ต้นที่ขับสามล้อ
ตำรวจมายังวะเรียกตำรวจมาจี้จับแม่งด้วยแม่พกมีดตำรวจอยู่ไหน
ตำรวจมาแล้ว ตำรวจไม่มาแล้วรอตำรวจ
มารอตำรวจจับแม่งด้วยขับรถสาธารณะพกมีดให้ตำรวจมาจับมันด้วยไอ้สัตว์ เล่นแม่งก่อนข้อหาเนี้ย
จะกลับไปแล้ว
มึงไปด้วยรอตำรวจมาจับมันก่อนแม่งมึงพกมีดไอ้สัตว์พกมีดไว้ทำอะไรทำกับข้าวเหรอ กูปวดเอวด้วยแม่เย็ด
วันหลังก็เกรงใจ ไม่ต้นไม่ปีก็อยู่ในแก๊ง อย่ามีเรื่อง
รอเลยสัตว์มาเดี๋ยวมาขอโทษแจ้งอยู่ ก็ตอนนี้กำลังจะเรียกตำรวจให้มาทำการปรับนะครับเพราะว่าแม่งขับรถสาธารณะพกอาวุธและแต่งกายไม่สุภาพด้วยเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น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 
โอ้ย
ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น
ไม่ครับไม่ตกหรอกครับไอ้เหี้ยตอนนี้มันหน้าหงออย่างหมาครับไม่เอาครับเราไม่เอาพวกเราทำมาหากินเราทำมาหากินอาชีพสุจริตเราจะไม่มีเรื่องครับ ก็ยังไงก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังรอตำรวจมาอยู่นะครับให้ตำรวจมาจับนะครับข้อหาก็แต่งกายไม่สุภาพนะว่าขับรถสาธารณะแต่งกายไม่สุภาพแล้วก็ พกอาวุธมีดนะครับไว้ที่ใต้เบาะนะครับคืออยากรู้ว่าคุณพกไว้ทำไมแค่นั้นแหละครับ หน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ไม่ครับไม่กระทืบครับไม่กระทืบครับพวกผมแค่มาเคลียร์ให้มันจบๆนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็ตอนนี้งานผมเด้งนะครับงานผมมีงานด่วนครับตอนนี้เดี๋ยวก็ขอการจบการไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับผม คือ ก็เดี๋ยวจะให้มันพูดก่อนว่าต่อไป จะไม่มีการแบบว่าด่าแก๊ปไปเน่มึงพูดมาดีกว่าเน่ มึงพูดผ่านเพจไลฟ์ผ่านเพจแก๊ปดีกว่าว่าต่อไปอ่ะถ้าเจอแก๊ปมึงจะไม่ทำอะไรไม่มีปัญหามึงพูดเลย
เอาต่างคนต่างอยู่แล้วกันพี่
ต่างคนต่างอยู่นะต่อไปนี้นะ
อย่าไปไล่เขา
จะไม่มีปัญหากับแก๊ปจะไม่ด่าไม่ว่าแก๊ปอีกแล้วนะ
ครับผม
โอเคนะ
ใต้บ่อพี่เก็บด้วยนะ
เนี่ยผมมาบอกอยู่เนี่ย
นี่ถ้ากูได้ข่าวมึงอีกรอบนะว่ามึงเป็นอะไรแก๊ปนะรู้ว่าเจอกูเลยเข้าใจป่ะกูไม่พูดแล้วนะรอบหน้า เฮ้ยมึงฟังดิได้ยินว่าเอา
ครับผม
เย็ดแม่ เข้าใจป่ะอย่าตลกกับกูเข้าใจป่ะถ้าพร้อมเมื่อไหร่บอกได้นะข้องใจอ่ะ กูให้ได้หมดเลยเย็ดแม่กูต่อน้ำหนักให้ด้วย กู80เนี่ยเย็ดแม่
ต่อไปนะมึงพูดแล้วนะว่ามึงจะไม่มีปัญหากับแก๊ปแล้วนะ ต่างคนต่างทำมาหากินถ้าเขาจอดเกะกะอะไรก็พูดกับเขาดีๆ
แล้ววันไหน
แก๊ปทุกคนน่ะเขาทำมาหากินเขาพร้อมที่จะ ขยับให้ถ้าพูดกับเขาดีๆอย่าไปด่าอย่าไปว่าเขาให้มาก โอเคครับนี่มันก็ได้พูดแล้วว่าต่อไปจะไม่มีปัญหาอีกนะครับก็เดี๋ยวจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะพี่มีอะไรติดตามกันต่อไปถ้าใครยังโดนวินคนนี้นะครับโดนไอ้ตุ๊กๆคนที่หาเรื่องครับก็สะกิดมาทางเพจเลยนะครับ ต่อไปจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้ครับต่อไปเจอที่ไหนต้องกระทืบที่นั่นครับผม เราก็ขอจบการไลฟ์สดเท่านี้ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ติดตามนะครับผมไว้เจอโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ